สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หิ่งห้อย Family Channel นะคะ เราอยู่กันที่วัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สะพานสูงนนทบุรีนะ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระ ทำบุญขอพรกันนะคะ บอกเลยว่าที่จอดรถกว้างมาก แต่ก็คนเยอะนะเนี่ยมาวันจันทร์รถยังเยอะเลย สวัสดีครับ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกัน แต่ถ้าเป็นวันที่เด็กๆเปิดเทอมก็น่าจะ ดู คนเยอะวุ่นวายอยู่นะเด็กๆตอนนี้เด็กๆปิดเทอม เนี่ยจุดแลกเงินได้เปล่า ด้านในก็ เนี่ยหลวงปู่เอี่ยม
แก่ที่ลูก ที่ตัวมี
เปิดแค่ไม่วันไหนไม่กี่วันนี้
เหรอ
เขาไม่ได้เปิดทุกวัน
อ่ะเข้าแล้วออกไงอ๋อเข้าวนไปดิ
ชันมากเลย
ขึ้นได้ด้วยเหรอ โอ้ ขึ้นเหรอ
โอ้ขึ้นได้ไหมอะ
ทางมันชัน วัดสะพานสูง ตาม เราช่วยเหลือเราตลอดมีโชคดีลาภมันมีสิ่งที่ได้ใช้อยู่ในมือสูงนะ ก็ไปดูผักนะ ใช่ปะ
แม่หนูจะนก แม่นกอะไรอ่ะหนูรู้ไหม นั่นอ่ะ ใกล้นกใช่ไหมนกไม่เห็นมีอะไรจริง
ผมก็ถือให้อ้วน มาทางนี้มาทางนี้อ้วน
โอ้ เรื่องนี้นะ ให้แล้วนะ โอ้
น่าอยู่เดี๋ยวบ้านอยู่นะ